เด็กๆมาพบกับครูเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตนะคะ วรรณคดีลำนำนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่าน บทที่สี่กันนะคะ เรื่องฝนตกแดดออก เนื้อเรื่องเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ใช้นิ้วชี้ชี้ที่คำแรกตามลูกศรสีม่วงนะคะ แล้วอ่านออกเสียงนะคะ ตามคุณครูนะคะ พร้อมแล้วเราอ่านไปด้วยกันเลยค่ะ ฉัน ชอบ สายฝน ร่วง หล่น จาก ฟ้า ฉัน ชอบ แดด จ้า ฟ้า สวย สดใส ฝน ตก แดด ออก นกกระจอก บินไป ฟัง เพลง กับ ฉัน ไหม มา สิ มา ฟัง ค่ะ บทที่สี่ฝนตกแดดออกนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ รู้สึกชอบสายฝนนะคะ วันนี้ฝนตกแล้วก็แดดออกนะคะ มองเห็นนกกระจอกบินเล่นน้ำฝนนะคะ ก็เลยอยากชวนเด็กๆนะคะ มาฟังเพลงด้วยกัน มาร้องเพลงด้วยกันนะคะ หน้าถัดไปนะคะ จะเป็นบทเพลงบทอาขยานนะคะ เรื่องฝนตกแดดออก เป็นบทหลักอีกหนึ่งบทที่เด็กๆชั้นป หนึ่ง จะต้องเรียนและต้องรู้นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านแบบบทร้อยแก้วก็คืออ่านยังไม่ได้ใส่ทำนองลงไปนะคะ ฝึกอ่านก่อน จากนั้นเดี๋ยวเรามาฝึกร้องบทร้อยกลองนะคะ ก็คือการใส่เนื้อทำนองลงไปนะคะ เริ่มจากบทนี้นะคะ เราจะมาอ่านให้คล่องพร้อมกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ชี้ตามแล้วก็ฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ฝน ตก แดด ออก ฝน ตก แดด ออก นกกระจอก แปลกใจ โผผิน บินไป ไม่รู้ หนทาง ไปพบ มะพร้าว นกหนาว ครวญคราง พี่มะพร้าว ใจกว้าง ขอพัก สักวัน เอาละค่ะ ฝึกอ่านอีกรอบนึงนะคะ ยังไม่จบนะคะ เราจะอ่านบทนี้เรื่องฝนตกแดดออกอาขยานนี้ให้คล่องก่อนนะคะ เอาละค่ะ ชี้นะคะ อ่านตามนะคะ ฝนตก แดดออก ฝนตก แดดออก นกกระจอก แปลกใจ โผผิน บินไป ไม่รู้ หนทาง ไปพบ มะพร้าว นกหนาว ครวญคราง พี่มะพร้าว ใจกว้าง ขอพัก สักวัน หน้าต่อไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ชี้และฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ฝนตก แดดออก นกกระจอก พักผ่อน พอหาย เหนื่อยอ่อน บินจร ผายผัน ขอบใจ พี่มะพร้าว ถึงคราว ช่วยกัน น้ำใจ ผูกพัน ไม่ลืม บุญคุณ อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ฝนตก แดดออก นกกระจอก พักผ่อน พอหาย เหนื่อยอ่อน บินจร ผายผัน ขอบใจ พี่มะพร้าว ถึงคราว ช่วยกัน น้ำใจ ผูกพัน ไม่ลืม บุญคุณ เอาละค่ะเด็กๆเมื่อเราฝึกอ่านสองรอบแล้วนะคะในบทร้อย แก้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านบทร้อยกลองกันนะคะเด็กๆฟังก่อนแล้วก็ ใส่ทำนองร้องตาม พูดตามคลอเบาๆนะคะ แล้วเราจะ ฝึกบ่อยๆนะคะเด็กๆก็จะ อ่านบทอาขยานฝนตกแดดออกบทหลักนี้ได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ พร้อมแล้วไปฝึกพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
บทอาขยานบทรอง ระดับประถมศึกษา ฝนตกแดดออก ของฐปณีย์ นาครทรรพ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรพายพัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ
เอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังแล้วเดี๋ยวเราจะไปฝึกท่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆคนไหนที่ยังไม่คล่องนะคะก็คลอตามเบาๆนะคะแล้วเด็กๆก็ฝึกเปิดคลิปนี้บ่อยๆนะคะฝึก อ่านออกเสียงฝึกออกเสียงนะคะบทอาขยานนี้นะคะเพราะเป็นบทหลักที่เด็กๆป หนึ่งทุกคนจะต้องรู้นะคะจะต้องท่องได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้วนะคะชี้ตามลูกศรสีม่วงด้วยนะคะแล้วก็ออกเสียงคลอด้วยนะคะ
ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรพายพัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้สึกว่าคล่องปากหรือยังคะ ถ้าใครยังไม่คล่องก็เปิดฟังบ่อยๆ เปิดฝึกอ่านกับคุณครูบ่อยๆนะคะ เอาละค่ะ หน้าถัดไปเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันต่อนะคะ เริ่มจากบรรทัดแรกเด็กๆใช้นิ้วชี้ชี้แล้วก็อ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอก บินมา ฟ้าใส แดดจ้า ต้นหญ้า เอนไหว ร้องรำ ทำเพลง ครื้นเครง หัวใจ เธอชอบ บ้างไหม มาสิ มาร้องเพลง เอาละค่ะ หน้านี้ก็ชวนเด็กๆนะคะ มาฝึกร้องรำทำเพลงกันนะคะ ค่ะ มาฝึกร้องนะคะ เลียนเสียงนะคะ อื่นๆนะคะ เด็กๆมาดูเสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องทำยังไงคะ ส่งเสียงยังไงคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เสียงฟ้าร้องนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงฟ้าร้องของครูของคุณครูกันบ้างนะคะ อ่า ดังคลืนคลืนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เสียงลมพัด เด็กๆคะ เสียงลมพัดของเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ อ่า เก่งมากค่ะ มาฟังเสียงลมพัดของคุณครูกันบ้าง อ่า ดังสู้ๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหลของเด็กๆเป็นยังไงคะ ลองออกเสียงดูซิ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงน้ำไหลของคุณครูกันบ้าง อ่า เสียงน้ำไหลของคุณครูเหมือนเสียงน้ำไหลของเด็กๆไหมคะ ต่อไปค่ะ เสียงรถไฟแล่น เสียงรถไฟของเด็กๆเป็นยังไงคะ ส่งเสียงหน่อยค่ะ อ่า เก่งกันมากเลยนะคะ ต่อไปมาฟังเสียงรถไฟของคุณครูกันบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ เสียงรถไฟของคุณครูดังมากเลยใช่ไหมคะ ปูนปูนนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เสียงไก่ขัน อ้าว มาทำเสียงไก่ขันให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ อ้าว พากันส่งเสียงไก่ขันกันเชียว มาฟังเสียงไก่ขันของคุณครูกันบ้างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เอกเอกเอกใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เสียงกบร้อง เด็กๆนักเรียนช่วยทำเสียงกบร้องหน่อยค่ะ เสียงกบร้องเป็นยังไงคะ เด็กๆทำเสียงกบร้องแล้วต่อไปนะคะ มาฟังเสียงกบร้องของคุณครูกันบ้างค่ะ บางคนก็อบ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  บางคนก็กบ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 นะคะ ต่อไปค่ะ เสียงช้างร้อง เอาละค่ะ ส่งเสียงช้างร้องให้คุณครูฟังหน่อยค่ะเด็กๆ มาฟังเสียงช้างร้องของคุณครูกันบ้างนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้งเสียงฟ้าร้อง เสียงลมพัด เสียงน้ำไหล เสียงรถไฟแล่นนะคะ เสียงไก่ขัน เสียงกบร้อง เสียงช้างร้อง เด็กๆเรียนเสียงอะไรได้อีกนะคะ เยอะแยะมากมาย อย่าลืมฝึก ออกเสียงต่างๆตามธรรมชาตินะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆเมื่อเราฝึกอ่านวรรณคดีลำนำนะคะ ฝึกส่งเสียง เรียนเสียงตามธรรมชาติแล้ว เด็กๆหยิบแบบฝึกทักษะภาษานะคะ เล่มนี้นะคะ ขึ้นมาเล่มใหม่เลยนะคะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดค่ะ หน้าที่สิบหน้านี้นะคะ เราจะอ่านวรรณคดีลำนำบทที่สี่เรื่องฝนตกแดดออก แล้วมาทำแบบฝึกในหน้าที่สิบกันค่ะเด็กๆเด็กๆต้องอ่านก่อนนะคะ ให้โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ ให้โยงเส้นจับคู่คำกับภาพนะคะ อ่า มาดูนะคะ ฟ้าใส แดด จ้า รูปไหนคะที่เป็น แดดจ้า อ่า ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเจอแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนโยงเส้นจับคู่ไปเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ดวงตะวันจ้าเชียวนะคะ ต่อไปค่ะ ต้นไม้ที่ใจกว้างกับนก ต้นอะไรคะ อ่ะ พี่มะพร้าวใจกว้าง ใช่ไหมคะ พี่มะพร้าวใจกว้าง เด็กๆก็โยงประโยคนี้ไปหาพี่มะพร้าวเลยค่ะ และ ข้อความสุดท้ายนะคะ บินจรผายผัน ตัวอะไรคะ เด็กๆที่บินจรเวลาฝนตก อ่า นกกระจอกอยู่ตรงนี้เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่คำกับภาพ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับหน้าที่สิบ เด็กๆเปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ หน้าที่ สิบเอ็ด ให้เด็กๆนักเรียนโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง เด็กๆต้องอ่านก่อนนะคะ บรรทัดแรกค่ะ เสียงช้างร้องนะคะ ต่อไปค่ะ เสียงรถไฟแล่น ต่อไปนะคะ เสียงไก่ขัน ต่อไปค่ะ เสียงกบร้อง และสุดท้ายค่ะ เสียงฟ้าร้อง อ่า มีเสียงช้าง เสียงรถไฟ เสียงไก่ เสียงกบ และก็เสียงฟ้าร้อง จากที่เราได้ฝึก ส่งเสียงออกเสียงกันในคลิปเมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะ เราก็มาทำแบบฝึกในเล่มนี้ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาอ่านด้านหลังที่เราจะโยงเส้นจับคู่กันบ้างนะคะ เสียงแรกค่ะเด็กๆ ฉึกฉัก เอ๊ะ ฉึกฉัก ฉึกฉัก ปุ้นปุ้นนี่เสียงอะไรคะเด็กๆ เสียงรถไฟใช่ไหมคะ เราก็โยง ฉึกฉัก ฉึกฉักไปที่รถไฟเลย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ รถไฟ ต่อไปค่ะ แอก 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 เสียงอะไรคะ แอก แอก เอิก เอิก ที่อยู่ในบทภาษาพาที อ่า เสียงใบบกใบบัวใช่ไหมคะ ใบบกใบบัวเป็นสัตว์ชนิดใดคะเด็กๆ อ่า เป็นช้าง เราก็โยงเส้นจับคู่ไปที่รูปช้าง บรรทัดรูปช้างนะคะ อย่างนี้ ต่อไปค่ะ เอกอีเอกเอก เอกอีเอกเอก ที่เสียงอะไรคะเด็กๆ ตอนเช้าเลย อ่า เสียงไก่ขัน เราก็โยงเส้นไปหาไก่ขันค่ะ อ่า ต่อไปค่ะเด็กๆ ครืนครืน ครืนครืน เสียงอะไรคะ เหลือเสียงกบกับเสียงฟ้าร้อง ครืนครืน กบคงไม่ร้องครืนครืนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเสียงครืนครืนก็คือเสียง ฟ้าร้องนะคะ โยงเส้นไปอย่างนี้นะคะ และสุดท้ายค่ะ เสียงอบอบ อบอบ คือเสียงอะไรคะ อ่า เหลือสุดท้ายก็คืออบอบ ก็คือเสียงกบร้อง เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่อย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ ไปดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปหน้าที่ สิบสอง นะคะ หน้าสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆนะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ก่อนที่เราจะคัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนั้นเราจะต้องอ่านก่อนนะคะ เด็กๆชี้แล้วก็อ่านนะคะ พร้อมๆกันค่ะ ฝนตกแดดออก อีกรอบนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ อีกรอบนะคะ นกกระจอกแปลกใจ เห็นช้างตัวใหญ่ อีกรอบนะคะ เห็นช้างตัวใหญ่ เดินโซเซมา อีกรอบนะคะ เดินโซเซมา เอาล่ะค่ะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านเรียบร้อยแล้ว ก็คัดตัวหนังสือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามลงไปนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยของแบบฝึกหัดบทนี้นะคะ เอาล่ะค่ะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนว่างนะคะ ก็อย่าลืมกลับมาเปิดคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝึกอ่านนะคะ บทที่สี่ ฝนตกแดดออก แล้วก็ฝึกท่องฝึกร้องบทอาขยานให้คล่องเลยนะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในบทเรียนเรื่องต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ